สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเก็บผักเกษตรครับผม นี่ครับ เก็บไปกินกับตำบักหุ่งครับพี่น้องครับแซ่บๆพี่น้อง ยอดงามครับผม นี่พี่น้อง
สบายดีสบายดีพี่น้อง
เขยยโสกินแซ่บสวัสดีครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาตำบักหุ่งครับผม นี่ครับวัตถุดิบเราก็สิมีบักหุ่งครับ มีมะเขือเทศครับผมมะกอกสองหน่วยแล้วก็มะพริกสี่หน่วยพอครับกินบ่เผ็ดครับผมแล้วก็กระเทียมครับผม มาเฮามาสับบักหุ่งได้เลยครับอันนี้ สับบักหุ่งอ่อนๆครับพี่น้องกรอบๆครับ อ่ะพอแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราสิกินบ่หมดนะครับเนาะ อ่าพี่น้องครับตอนนี้เราก็สับบักหุ่งแล้วเนาะครับเนาะ นี่พี่น้องสวยงามครับผม เดี๋ยวผมไปเบิ่งต้มหน่อไม้ต่อครับผมไปต้มหน่อไม้ไว้ครับ ครับพี่น้องครับต้มหน่อไม้กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆครับผมนี่หน่อไม้สดครับ อืม ครับแล้วก็ไปทอดปลาหมึกครับผม ทอดปลาหมึกแห้งกินกับตำบักหุ่งครับ ทอดปลาหมึกแซ่บๆกินกับตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะไปไปทอดปลาหมึกก่อนครับ นี่ครับพี่น้องครับ ทอดปลาหมึกแห้งกินกับตำบักหุ่งครับทอดไฟอ่อนๆพี่น้องมันจังสิบ่ขมนะครับเนาะเพราะว่าทอดไฟแห้งปลาหมึกใหม่ก่อนสุกมันสิขมนะครับพี่น้องครับสิบ่กรอบเนาะบ่กรอบบ่มันครับพี่น้อง นะ ทอดปลาหมึกหอมๆกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆครับพี่น้องครับ มาเฮาก็ทอดปลาหมึกแล้วเนาะครับเนาะนี่ครับ ทอดปลาหมึกกรอบๆเหลืองๆครับพี่น้องคุยกับตำบักหุ่งครับผม หน่อไม้ต้มเฮาก็สุกเรียบร้อยครับมา อย่างกินกับตำบักหุ่งแล้วพี่น้องเนาะ นี่ มาวันนี้เฮาก็สิยั่วเครื่องนะครับพี่น้องบาดนี้ เอาโคกมาได้บาดนี้พี่น้องมา ใส่กระเทียมครับพี่น้อง บักพริกครับผม อืม สลดจักหน้อยพี่น้องสอดหนึ่งพอ ใส่หลายแซ่บหลายครับแซ่บนัว นี่ นัวครับพี่น้องบาด พี่น้อง อ่ะ ปาดมะเขือเทศใส่พี่น้อง สามหน่วย ใส่มะกอกครับผม ยี่ อ่ะ <laughs> น้ำ อ่ะ ใส่ปลาแดกครับ อันนี้ปลาแดก แม่บ้านเพิ่นสั่งใน TikTok มาให้ครับพี่น้องปลาแดกแซ่บๆนัวๆปลาแดกส้มตำเนาะ อืม ฮะ หน่อยจักหน่อยพี่น้องมัน อืม ใส่บักฮวงพี่น้องบาน นี่ยุ้มใส่เลยครับผม ยั่วเข้าไป ยั่ว อ่ะ โคครับพี่น้องบานนี้ อืม หอมขนาดพี่น้อง น้ำลายแตกจวกจวกเลยครับผม มา แกะปูนาใส่พี่น้องปูนาดองครับนี่ปูดอง ปูดองสดๆมันๆครับพี่น้อง นี่เบิ่งน้ำมันปูพี่น้อง จำข้าวเหนียวจำดอง ยั่วครับบัดนี้ ปูหอม อ่ะพ่อครับ ลองชิมเลย มาชิมก่อน หาขาดปลาแดก อืม แซ่บ
น้ำลายแตก
เสิร์ฟครับผม นี่ พี่น้อง เต็มถาดอีหลีครับพี่น้อง อืม เต็มพระถาดครับพี่น้องครับพี่น้องครับกระถินเก็บเมื่อวานครับพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งครับผม อันนี้งาม พี่น้องครับ เรียบร้อยครับผมเมนูตำบักหุ่งครับผมใส่ปูดองปูนาดองนะพี่น้องเนาะ ปูนาดองดองสดๆครับ แม่เพิ่นฝากมาให้น้องพี่น้องเนาะ กินกับตำบักหุ่งครับ มาครับบานี้กินข้าวนำกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องปลาหมึกตัวใหญ่ครับ แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บมาก
นี่พี่น้องครับ ตำบักหุ่งกับทอดปลาหมึกแห้งครับผม อืม ทอดปลาหมึกอร่อยจังเลย ครับพี่น้องครับ ปลาหมึกแห้ง ข้าวปลาครับ อืม เอาเช่นอันพี่น้อง อืม แสบไปหน่อยก็เช่นสืดเนี่ย มันมันบ่ผม พี่น้องครับหยอดกระถินอ่อนครับ สวย หยอดใหญ่ๆนะ คุยตำบักหุ่งพี่น้อง ข้าวปลาครับ ข้าวเหนียวฮ้อนพี่น้อง พี่น้องข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆครับ คุยตำบักหุ่ง ข้าวใหญ่ๆครับผม ไปครับ อืม กระถินริมรั้วครับผม หน่อไม้ต้มครับพี่น้องกินกับตำบักหุ่งครับ เข้ากันปานหยัง อืม ข้าวเหนียว จ้ำ อืม หมึกแห้ง ทอดแซ่บๆ
หมึก
กะหล่ำครับ อืม คำใหญ่พี่น้อง กะหล่ำ คุย อืม หอมปูดองเนาะ
ปูนาดอง
อืม แซ่บปะ
แซ่บ
แซ่บ
เผ็ดอยู่นะ
มันพริกซีหน่อย กระถินอ่อนครับผม กระถินอ่อนคุยกับตำบักหุ่งพี่น้อง เข้าปากครับ อืม อร่อยมาก
อร่อย ไม่สดด้วย
อืมมันมันมันขม
ของ
นี่มากกว่าพี่น้อง อืม สมอำลำ สมอำลำก็มีพี่น้องไป มันก็สิสมออกไปทางขมนั่นแหละ หอมเปรย์ครับผม คือตำบักหุ่งหอมๆ อืม อร่อยมาก
ครับ
น้ำมันต้มพี่น้อง หน่อไม้ต้มเองครับหน่อไม้สด แซ่บบ่เปรี้ยว อืม กระถินอ่อนครับ คุยตำบักหุ่ง เผ็ดๆแซ่บๆพี่น้องเข้าปากครับ อืม
เผ็ดจ้า
นี่บ่ นี่บ่ กระถินพี่น้อง ภาษากระถินมันจะกินยากอะไรเห็นไหม ดอกเตอร์กากแล้วอ่ะ เขาแค่ฉีกออกแล้วก็หูดเลยพี่น้องเลย กินกระถินกินง่ายๆแล้วว่ะ แค่ฉีกออกก็หูดเลยพี่น้องเลย อืม อืม กระถินเม็ดใหญ่เนาะ ครับ เม็ดกระถินครับ เป็นไง อืมอันนี้มันแตกแล้ว มันแก่พี่น้องมันแตกแล้ว ฉีกกระถินใส่พี่น้อง นี่ นี่ อุ้ยเม็ดใหญ่นี่ได้ไหม แก่ๆนี่มันแก่ง่ายเว้ยนี่มันแตกละ พี่น้อง เม็ดกระถินกินกับส้มตำ โอ้ พี่น้องแกงเม็ดกระถินใส่ครับ คือดำแท้ นี่ อืม อืม ฮะหยอกกระถินอ่อนพี่น้อง คุยกับตำบักหุ่ง อืมพี่น้อง แซ่บๆครับผม ขอบปากครับ อืม อืม พี่น้องปลาหมึกทอดครับ คือตำบักหุ่ง แก้เผ็ดบ่
ทดแทนสะตอ
พี่น้อง คุยไกลๆครับ ให้พี่น้องเบิ่ง อืม เป็นผักข้าวใหญ่
เอาข้าวเหนียวให้หน่อยค่ะ
หืม
ข้าวเหนียว
จำดองโทรจ้ะ อืมจำดองกระปู อืม แซ่บ
แซ่บ หอม
หอมดองกระปูป่ะ ปูดองพี่น้อง หอมหอม อิหยังครับ เดี๋ยวก็จ้องจอข่อยคักแท้ คำสุดท้ายคำใหญ่ๆพี่น้อง มา มาแล้วพี่น้อง เจียงอับหับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ตำบักหุ่งแซ่บๆกับเมิดไปเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำมาเด้อครับเด้อ คือเก่าครับ ขอให้สุขขีมันเสมอมันคือเก่าสิ่งได้ดีให้ลังเข่าเพื่อไว้ให้ไกลห่างนะครับเด้อสวัสดีครับ